หนังสือเสียงนี้จัดทำเพื่อแบ่งปันให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา และผู้ที่ไม่มีเวลาอ่านค่ะ การปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บทที่หนึ่ง ตอนที่สาม การแบ่งช่วงชั้นกับภูมิปัญญาของกลุ่มสังคม ความรู้ความเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสยามใหม่สำหรับการศึกษาในที่นี้ ไม่ได้วางอยู่บนแนวคิดในเชิงนามธรรมเรื่องรัฐ สถานภาพในทางกฎหมาย และระบบเศรษฐกิจสังคมเท่านั้น ข้อสำคัญยิ่งในประการต่อมาคือ การพิจารณาว่าในโครงสร้างทางสังคม มีการแบ่งช่วงชั้นออกเป็นกลุ่มสังคมชั้นต่างๆ แต่ละกลุ่มสังคมมีวัฒนธรรม ความคิด ค่านิยม ประสบการณ์ และความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ซึ่งเรียกรวมกันได้ว่า ภูมิปัญญา และการคลี่คลายของแต่ละกลุ่มสังคม ทั้งในองค์ประกอบ กิจกรรม และการเคลื่อนไหวไปตามภูมิปัญญาของกลุ่มสังคมของตน ย่อมมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในระดับที่กว้างใหญ่ไปในตัวด้วยโดยปริยาย กล่าวโดยทั่วไป โครงสร้างสังคมสยามใหม่ย่อมต้องคลี่คลายมาจากโครงสร้างสังคมแบบจารีตประเพณีของสยามเอง กล่าวคือ คลี่คลายมาจากโครงสร้างสังคมแบบมูลนายไพร่ มูลนายคือผู้ได้รับมอบหมายให้ควบคุมและบังคับบัญชากำลังคน มีศักดินาลดหลั่นลงมาจากพระมหากษัตริย์ เจ้านาย ขุนนาง พระภิกษุ และขุนนางระดับล่าง ส่วนไพร่ ซึ่งรวมทั้งทาส คือผู้สังกัดต่อมูลนาย ซึ่งมีพันธะต้องถูกเกณฑ์แรงงาน ส่งส่วย และเสียเงินค่าราชการ ในแบบแผนความสัมพันธ์ทางสังคมลักษณะดังกล่าวนี้ ระบบมูลนาย ไพร่ ถือเป็นทั้งระบบควบคุมแรงงาน และระบบควบคุมที่ดินในส่วนที่ใช้ประโยชน์ได้ไปด้วยในตัว ที่ดินมีบริเวณกว้างขวาง และมีปริมาณมาก เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนประชากร แต่ใช้สอยไม่ได้ก็ไม่สู้จะมีประโยชน์นัก อย่างเช่นเป็นพื้นที่ป่า เพราะต่างเป็นฐานสำคัญของการมีอำนาจในสังคมการเมือง อีกทั้งมีระบบอุปถัมภ์เป็นกลไกที่สำคัญช่วยประคับประคอง และรักษาระบบความสัมพันธ์อันใหญ่ไว้ให้มีวิวัฒนาการสืบต่อๆมาได้ ภายใต้หลักการว่า ผู้อยู่ในแผ่นดินต้องตอบแทนบุญคุณพระเจ้าแผ่นดินในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง โดยหลักการนี้ ระบบมูลนาย ไพร่ ถือว่าได้สิ้นสุดลงภายหลังการยกเลิกเงินรัชชูปการในปี พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ส่วนในทางปฏิบัตินั้น ระบบมูลนาย ไพร่ ได้มีวิวัฒนาการในลักษณะที่เสื่อมคลายระบบความสัมพันธ์อันเข้มงวดตลอดมาตั้งแต่สมัยปลายอยุธยา และเห็นเด่นชัดในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ อันเนื่องมาจากการขยายตัวของการค้า และมีระบบการเพาะปลูกแบบใหม่ๆ ทำให้ไพร่มีทรัพย์มากขึ้น เรียกกันในสมัยนั้นว่า ไพร่กระฎุมพี อีกทั้งในระยะต่อมามีการเคลื่อนย้ายแรงงาน ตลอดจนมีความลักลั่นภายในระบบการควบคุมไพร่เอง กล่าวคือ มูลนายมักจะเบียดบังไพร่ของตนเอาไว้ การเกณฑ์แรงงานจากรัฐในรูปของการเสียเงินข้าราชการจึงค่อยๆวิวัฒนาการเข้ามาแทนที่ และได้มีการประกาศใช้เป็นระบบทั่วไปเริ่มตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พิจารณาได้จากการประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะการเกณฑ์ทหารเป็นต้นมา ดังนั้นในช่วงระยะเวลาจากปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จึงถือได้ว่าเป็นช่วงวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของระบบมูลนาย ไพร่ของสังคมสยามใหม่ ในทางปฏิบัติอีกประการหนึ่ง จะเห็นได้ว่าภายใต้โครงสร้างของสังคมแบบจารีตประเพณี แม้ว่าสังคมสยามจะมีสองชนชั้นหลักๆ คือ มูลนาย ไพร่ แต่ในรายละเอียดและโดยข้อเท็จจริงแล้ว มีกลุ่มสถานภาพต่างๆดำรงอยู่ ซึ่งมีวิวัฒนาการการเกิดขึ้นและเสื่อมคลายไปตามกาลเวลาและตามความนิยมประกอบอาชีพของสังคม อย่างเช่น มีกลุ่มไพร่กระฎุมพี และมีกลุ่มอาชีพต่างๆ อย่างเช่น ทนายความและช่างฝีมือ เป็นต้น เรื่องกลุ่มสถานภาพของสังคมสยามนี้ แม้ว่าในแง่ของจำนวนอาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็มีความสำคัญคือทำให้สังคมสยามมีพลวัตและมีสีสัน และในบางสมัยก็มีส่วนสำคัญในการนำการเปลี่ยนแปลงทางความคิด วัฒนธรรมและทัศนคติโดยส่วนรวม และเมื่อสังคมสยามเปลี่ยนแปลงเข้าสู่สมัยใหม่ มีประชากรเชื้อชาติต่างๆหลั่งไหลเข้ามา รวมทั้งมีการเคลื่อนไหวในทางแรงงานและการอาชีพเกิดขึ้นภายในสังคมสยามเอง กลุ่มสถานภาพนี้ก็น่าเชื่อว่าจะมีวิวัฒนาการไปในลักษณะที่มีความแตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างไรก็ดี การเกิดขึ้นของคนกลุ่มใหม่ๆ ซึ่งรวมทั้งกลุ่มสถานภาพและกลุ่มอาชีพในขณะที่กรอบโครงใหญ่ของความสัมพันธ์แบบมูลนายยังคงดำรงอยู่ และคลี่คลายตัวไปในช่วงสุดท้ายนั้น เป็นเรื่องควรได้รับการพิจารณาอย่างเป็นกระบวนการ โดยคำนึงถึงความแตกต่างหลากหลาย และการต่อสู้ขัดแย้งระหว่างกลุ่มต่างๆ ไปพร้อมๆ กัน การทึกทักว่าคนกลุ่มใหม่นี้เป็นชนชั้นอะไร อย่างเช่น เป็นชนชั้นนายทุน แม้ว่าอาจมีประโยชน์ในแง่ของการศึกษาทฤษฎีทางสังคม แต่ไม่ได้ช่วยในการศึกษาวิวัฒนาการของกลุ่มสังคมในรายละเอียดมากนัก ฉะนั้นจึงไม่สู้มีประโยชน์ที่จะใช้แนวคิดขนาดใหญ่แบบดังกล่าวสำหรับการศึกษาในที่นี้ การพิจารณาว่าในกระบวนการเปลี่ยนแปลงมีกลุ่มสังคม ซึ่งเป็นกลุ่มสถานภาพ หรือกลุ่มอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นและดำรงอยู่หรือไม่นั้น เกณฑ์การพิจารณาที่ใช้ในที่นี้คือ ในประการแรก พิจารณาว่าในสังคมการเมืองในช่วงนั้นมีการรับรู้โดยทั่วไปเกี่ยวกับกลุ่มสังคมดังกล่าวหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายตาของชนชั้นนำ ผู้มีอำนาจในสังคมการเมือง และโดยเกณฑ์มาตรฐานการรับรู้จากรัฐแล้วได้ให้การรับรองการดำรงอยู่ของกลุ่มสังคมดังกล่าว เรื่องนี้น่าถือว่ามีความสำคัญ เพราะแสดงว่าการเกาะกลุ่มเป็นเรื่องประจักษ์แจ้ง ซึ่งรัฐปรารถนาให้ดำรงอยู่ต่อไปหรือไม่ก็ได้ ข้อพิจารณาประการต่อมา คือการสำรวจดูภายในกลุ่มสังคมนั้นๆ ว่ามีการรับรู้และตระหนักในตัวเองว่าเป็นกลุ่มสังคมใหม่หรือไม่ กล่าวคือ มีการแสดงออกทางวัฒนธรรม มีกิจกรรม และความรู้สึกนึกคิดหรือไม่ ในลักษณะใด เหตุเพราะว่าการจัดกลุ่มสังคมโดยรัฐนั้น ในบางครั้งอาจเป็นเรื่องที่พ้นสมัย หรือยังไม่ถึงสมัยก็มี คือมีแต่ชื่อ อย่างไรก็ดี ในการพิจารณาการดำรงอยู่ของกลุ่มสังคมใหม่ๆ โดยเกณฑ์การพิจารณาทั้งสองประการมีความเกี่ยวพันกันอย่างมาก ในบทนำนี้จะได้กล่าวแยกแยะให้เห็นภาพรวมกว้างๆ จากเกณฑ์แรกก่อน การอธิบายรายละเอียดจากเกณฑ์ที่สองจะกล่าวต่อไปในเนื้อหาของแต่ละบท ซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม ความคิด และความรู้สึกนึกคิดของแต่ละกลุ่มสังคมนั้นๆ กล่าวโดยภาพรวม ในกรณีของสังคมสยามใหม่ เมื่อระบบมูลนาย ไพร่ กำลังคลี่คลายสู่ช่วงสุดท้ายนั้น กลุ่มมูลนายซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ส่วนบนสุดของสังคมจารีตประเพณี ได้มีวิวัฒนาการแตกตัวออกระหว่างกลุ่มเจ้านายกับกลุ่มขุนนาง กล่าวคือ กลุ่มเจ้านาย นำโดยพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์จักรีได้ปรับตัวและยกฐานะของกลุ่มตนให้สูงขึ้นเหนือกลุ่มขุนนางอย่างเห็นเด่นชัด นับตั้งแต่ปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ โดยมีการพัฒนาแนวความคิดว่าสถาบันกษัตริย์แบบใหม่ มีการสร้างระบบภาษา รวมทั้งระบบความคิดใหม่ๆผ่านงานวรรณกรรม มีการเคลื่อนไหวทางพุทธศาสนา และมีการแต่งงานภายในกลุ่มอย่างเลือกสรร ซึ่งได้ช่วยทำให้กลุ่มราชวงศ์มีฐานะสูงกว่ากลุ่มขุนนาง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์อันยาวนานก่อนหน้านั้น กลุ่มเจ้านายหรือกลุ่มราชวงศ์นี้มีบทบาทอย่างสำคัญมากที่สุดในฐานะผู้นำการปรับปรุงประเทศอย่างโดดเด่น เรียกได้ว่าเป็นผู้สถาปนารัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของสยามขึ้น นับตั้งแต่ช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า และมีบทบาทสำคัญอย่างต่อเนื่องจนถึงปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงนำการสถาปนาระบบราชาธิปไตยแบบใหม่ของสยามในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า รวมทั้งได้มีการปรับตัวทั้งในทางความคิดและการมีบทบาทใหม่ๆ โดยตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองได้อย่างมีความหมาย อาจกล่าวได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่มีการปรับตัวได้อย่างดีที่สุดหากจะเปรียบเทียบกับสถาบันประเพณีอื่นๆ ตัวอย่างเช่น การมีกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับคนเบื้องล่างอยู่หลายประการ ซึ่งสถาบันอื่นกระทำแทนไม่ได้ ดังเช่น พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นต้น มูลนายอีกส่วนหนึ่งคือกลุ่มขุนนาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุนนางจากส่วนกลางได้เคลื่อนย้ายและเปลี่ยนแปลงตนเองไปเป็นข้าราชการ คือมีที่ทำงานส่วนกลาง มีเครื่องแบบ และรับพระราชทานเงินเดือน อันถือได้ว่าเป็นกลไกสำคัญของการสถาปนารัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยในช่วงแรกๆก่อนทศวรรษ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งยังไม่มีนักเรียนสำเร็จมาจากโรงเรียนฝึกหัดข้าราชการระดับสูง อันได้แก่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนฝึกหัดข้าราชการพลเรือน และโรงเรียนกฎหมายนั้น การคัดเลือกข้าราชการชั้นสูงถือเอาผู้ที่ใกล้ชิดกลุ่มราชวงศ์เป็นสำคัญ ในขณะที่ข้าราชการระดับล่างๆ และข้าราชการในส่วนภูมิภาค ยังคงยึดถือเอาขุนนางตามโครงสร้างเดิมไปก่อนพลางๆ แต่หลังจากทศวรรษ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นต้นไป มีข้าราชการสมัยใหม่อีกรุ่นหนึ่งถือกำเนิดขึ้น โดยมีวิชาความรู้ที่ได้รับการฝึกอบรมจากสถานศึกษาที่เป็นทางการ มีความรู้สึกนึกคิดร่วมกันในฐานะเป็นบุคลากรของรัฐสยามใหม่ ซึ่งอาจแบ่งย่อยออกไปตามกลุ่มวิชาชีพที่สำคัญได้แก่ นักปกครอง นักการทหาร นักการศึกษา และนักกฎหมาย โดยที่แต่ละกลุ่มย่อยมีระบบเงินเดือน การคัดเลือก การเลื่อนชั้น และฐานะเกียรติยศในทางสังคมแตกต่างกัน อย่างไรก็ดี กลุ่มข้าราชการนี้ถือเป็นกลุ่มสังคมกลุ่มที่สองรองจากกลุ่มเจ้านาย ซึ่งมีบทบาทอย่างสำคัญอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยเป็นกลุ่มสังคมที่มีสำนึกของการรวมกลุ่มอย่างมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการเมืองของประเทศสยามใหม่ อย่างไรก็ตาม ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงนี้ ยังมีกลุ่มขุนนางในสังคมจารีตอีกส่วนหนึ่ง ไม่ได้ถูกดึงเข้ามารวมไว้ในระบบข้าราชการสมัยใหม่ของรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญของการศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของสังคมสยามใหม่ ซึ่งยังคงมีการศึกษากันไม่มากนัก ในที่นี้กล่าวได้ว่า กลุ่มขุนนางในส่วนภูมิภาค ซึ่งสัมพันธ์กับรัฐส่วนกลางแต่เดิมในรูปของการส่งส่วยและเครื่องบรรณาการ เป็นกลุ่มที่ถูกริดรอนโอกาสมากที่สุด ถัดมาคือกลุ่มขุนนางที่อยู่ในสายของชาวต่างประเทศ ซึ่งแต่เดิมขุนนางกลุ่มนี้มีหน้าที่เฉพาะอย่างเป็นพิเศษในการจัดการปกครองแบบโบราณ อย่างเช่น การจัดเก็บภาษี การศาสนา และการค้าระหว่างประเทศ กลุ่มขุนนางส่วนนี้ถือเป็นมูลนายจากสังคมจารีต ซึ่งได้เสื่อมคลายอำนาจลงไปตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมสยามใหม่ อนึ่ง ในกรณีของกลุ่มขุนนางส่วนภูมิภาค มีบางส่วนอยู่เหมือนกันได้หวนกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งภายหลังการปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนื่องด้วยการเลือกตั้งและสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดช่องทางให้ กลุ่มสังคมถัดมา คือกลุ่มสังคมคนชั้นกลางนอกระบบราชการ ซึ่งในช่วงต้นและกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า นี้ มีจุดกำเนิดและความเป็นมาในหลายลักษณะ กล่าวคือ พัฒนามาจากพวกไพร่กระฎุมพีบ้าง มาจากอาชีพกึ่งอิสระในสังคมเดิมบ้าง มาจากขุนนางระดับล่างในสังคมเดิมบ้าง และมาจากชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีน หลักฐานสำคัญเบื้องต้นซึ่งช่วยให้เราแลเห็นความแตกต่างจากทางด้านของการประกอบอาชีพ และสามารถช่วยให้เราแยกแยะคนชั้นกลางนอกระบบราชการนี้ออกจากชาวนาจำนวนมากได้ ได้แก่รายงานสำรวจอาชีพพลเมืองของรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ กล่าวคือ จากรายงานสำรวจยอดการเลี้ยงชีพของพลเมือง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งแจงนับคนจากหน่วยของแรง หมายความว่าคนหนึ่งๆ อาจมีหลายแรงได้หากประกอบอาชีพสำคัญๆ มากกว่าหนึ่งประเภทนั้น ได้จำแนกความแตกต่างของอาชีพพลเมืองว่ามีอยู่สี่หมวดใหญ่ๆ คือ การกสิกรรม การหัตถกรรม การพาณิชยกรรม และการเบ็ดเตล็ด กลุ่มคนชั้นกลางนอกระบบราชการดังกล่าวข้างต้น ประกอบอาชีพอยู่ในทุกหมวดของบัญชีสำรวจอาชีพดังกล่าว อย่างเช่น ในหมวดกสิกรรมระบุว่าประชากรในบางมณฑลยังทำสวนมากกว่าทำนา ในหมวดหัตถกรรม ทุกมณฑลมีผู้ประกอบอาชีพช่างทอง ช่างเหล็ก และการแพทย์รวมอยู่ด้วย ในหมวดพาณิชยกรรม มีผู้ประกอบอาชีพขายเครื่องอุปโภคบริโภคกระจายทั่วไป ในเขตมณฑลกรุงเทพ มีจำนวนถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนหรือแรง มีคนหล่อเรือซื้อข้าวขายของทั่วประเทศอยู่ สี่พันห้าร้อยหนึ่ง คนหรือแรง มีการทำโรงเลื่อยไม้ทั่วประเทศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คนหรือแรง ซึ่งอยู่ในเขตมณฑลกรุงเก่ามากที่สุดถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คนหรือแรง นอกจากนี้ก็มีการทำโรงสีไฟ การขายฝิ่น ขายสุรา การเดินเรือ การเลี้ยงไหม การทำเหมืองแร่ การขายยา การทำเกลือ การขายผลไม้ ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพสำคัญกระจายไปตามท้องที่ต่างๆ และในหมวดเบ็ดเตล็ด มีผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ซึ่งมีจำนวนนับหมื่นอยู่ในเกือบทุกมณฑล การเลี้ยงสัตว์ในบางมณฑลก็ถือว่ามีความสำคัญมาก นอกจากนี้ได้แก่ ทนายความ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มปัญญาชนที่ตกทอดมาแต่สังคมเดิม กล่าวได้ว่ามีจำนวนรวมกันแล้วหลายร้อยคน และยังครอบคลุมรวมไปถึงอาชีพการมหรสพและการเก็บค่าเช่า ซึ่งเป็นแหล่งที่สามารถเพาะคนชั้นกลางนอกระบบราชการได้ทั้งสิ้น ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง และ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้มีการสำรวจยอดการเลี้ยงชีพของพลเมือง จากการแจงนับโดยเจ้าพนักงานของรัฐ พบว่ามีอาชีพใหม่ๆ เพิ่มขึ้นจากฐานการแจงนับเดิมจากปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ที่สำคัญได้แก่ ช่างก่อสร้าง ช่างเครื่องจักรกล ช่างหล่อ ช่างถ่ายรูป ช่างบัดกรี ซ่อมรถ อาชีพนายหน้าต่างๆ การฟอกหนัง มวนบุหรี่ และการโรงงานต่างๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ซึ่งนักศึกษาประวัติศาสตร์สังคมไม่อาจมองข้ามไปได้ ผู้เขียนเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่า กลุ่มสังคมที่ใหญ่ที่สุด คือชาวนา ชาวไร่ และชาวสวน ซึ่งมีจำนวนถึง หก ล้านคนเศษ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์ห้า ของประชากรจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านคน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แต่กระนั้นก็ตาม ความน่าสนใจน่าจะอยู่ที่ประเทศสยามในเวลานั้น มีผู้ประกอบอาชีพค้าขายต่างๆจำนวนรวม ห้าแสน คน อาชีพประกอบการอุตสาหกรรมจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่น คน และอาชีพผู้ประกอบการงานโดยอิสระจำนวน เก้าหมื่น คนเศษ ซึ่งคิดรวมกันเป็นจำนวนร้อยละ สิบจุดหนึ่งสี่ ของประชากรในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนกลุ่มนี้สามารถพิจารณาอย่างกว้างๆ เพื่อการศึกษาในที่นี้ได้ว่า คือชนชั้นกลางนอกระบบราชการ หรืออาจเรียกด้วยภาษาเก่าได้ว่า คือพวกเชื้อคหบดี ซึ่งมีการเคลื่อนไหวและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเห็นได้ชัด ทั้งในช่วงก่อนและภายหลังการปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในเบื้องล่างสุดของสังคมก็คือไพร่ ซึ่งเปลี่ยนสถานะของตนเองไปเป็นชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ และเป็นกรรมกรทำงานรับจ้างต่างๆ กลุ่มคนกลุ่มนี้จะได้รับการพิจารณาในการศึกษาในที่นี้ด้วยว่า มีการเปลี่ยนแปลงและมีการเคลื่อนไหวควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและของรัฐ สถานะของคนกลุ่มนี้ ในทางสังคมมีชื่อเรียกต่างๆกัน บ้างเรียกว่าพลเมือง บ้างเรียกว่าพสกนิกร บ้างเรียกว่าราษฎร และบ้างเรียกว่าชาวบ้าน หรือประชาชน เป็นต้น ซึ่งแต่ละคำจะมีความหมายทางสังคมการเมืองแตกต่างกัน นอกจากนี้ ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงของสังคมใดๆ ก็มักมีกลุ่มสังคมเล็กๆ ซึ่งมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ ในแง่ของการทำงานเกี่ยวข้องกับปัญญา ความรู้ การขีดเขียน และการอบรมสั่งสอน ดังจะปรากฏว่าได้มีความเสื่อมคลายหรือถือกำเนิดขึ้นใหม่ หรือได้ก้าวเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ ในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง คนกลุ่มนี้อาจเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้นำความคิด หรือปัญญาชนของสังคม ในกรณีของสังคมสยามใหม่ก็เช่นเดียวกัน เราจะพบว่าในกระบวนการของการปฏิวัติสยามนั้น คนกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญสำคัญเกี่ยวข้องอยู่ด้วย บ้างก็ทำการวิจารณ์ระบอบการปกครอง บ้างก็สนับสนุนการปฏิวัติอย่างชัดแจ้ง บ้างก็คัดค้านการปฏิวัติอย่างรุนแรง และบ้างก็คัดค้านการปฏิวัติแต่บางส่วน เป็นต้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องนำความคิดเห็นของผู้นำทางความคิดคนสำคัญสำคัญ มาพิจารณาควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงนี้ เหตุเพราะความคิดของพวกเขามีส่วนกำกับทิศทางของการเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยในลักษณะใดลักษณะหนึ่ง กล่าวได้ว่าในโครงสร้างสังคมสยามใหม่ ระหว่างปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มีการแบ่งช่วงชั้นกลุ่มสังคมที่สำคัญสำคัญออกเป็นห้ากลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเจ้านาย กลุ่มข้าราชการ กลุ่มคนชั้นกลางนอกระบบราชการ กลุ่มราษฎรสามัญชน และกลุ่มปัญญาชน ซึ่งเป็นผู้นำทางความคิดของยุคสมัย จริงอยู่ว่ารายละเอียดภายในของแต่ละกลุ่มนั้นคงมีความแตกต่างกันไปอีกมาก แต่การแบ่งกลุ่มสังคมในลักษณะดังกล่าว ผู้เขียนมีจุดประสงค์เพื่อใช้เป็นกรอบในการศึกษารายละเอียดภายในของแต่ละกลุ่มต่อไปข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรม ความคิด ค่านิยม ประสบการณ์ และความรู้สึกนึกคิด ซึ่งผู้เขียนเรียกว่า ภูมิปัญญาของกลุ่มสังคม การพิจารณาในลักษณะนี้จะช่วยให้มีความเข้าใจบริบททางสังคมโดยรวมได้ในทางหนึ่ง รวมทั้งเข้าใจลักษณะที่แต่ละกลุ่มได้เข้ามามีบทบาทและมีส่วนร่วมในกระบวนการของการปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยในอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นการแน่นอนว่าแต่ละกลุ่มที่กล่าวมาข้างต้น ย่อมมีสถานะและความเกี่ยวพันทางอำนาจแตกต่างกัน บ้างมีอำนาจมาก บ้างมีอำนาจน้อย ตามสถานะของกำลัง วัฒนธรรม ความคิด และทรัพยากรทางอำนาจ ซึ่งแต่ละกลุ่มครอบครองอยู่